โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะมาพบผม Lucky Game Z Channel นะครับ วันนี้อยู่กับโปรเจกต์ PE นะครับ Pocket Edition Survival นะครับ PE Survival นั่นแหละ ต้องขอโทษนะครับที่ part ที่ผ่านๆมา ก็มันแบบคือว่าผมเผลอไปลบโลกของมันนะ หรือไม่ก็ไป อะไรแหละ ลบ แบบ จะสมมติจะ ผมลบไมค์ครับออกแล้วก็โหลดใหม่ลบไมค์ครับออกแล้วโหลดใหม่มันก็แบบ มันก็รีไปเรื่อยๆไป มันก็เลยอันนี้นะก็ต้องขอโทษและขออภัยด้วยนะ แล้วก็มาเริ่มชีวิตใหม่กันเถอะ ขอโทษด้วยนะครับ ที่อันนี้มันต้องขอโทษจริงๆเนาะต้องเข้าใจ ได้ยินเสียงเกมไหมเนี่ย น่าจะได้ยินนะ ไม่อีกหน่อยก็ดี มาเริ่มตัดไม้ก่อน ครับ ขอโทษนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิป ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้มา เห็นไอ้ดำๆนู้นครับว่ามันเป็นกับเครื่องผมนะ ต้องขอโทษและขออภัยด้วยเราจะขอไป อยู่ไปไหนนะ มาดูกันเถอะนะ ก็ตอนถึงบิว8แล้วนะครับ แต่ผมเป็นเครื่อง Android 4.2 นะครับ มันก็เลยแบบยัง ไม่ออกกันเนาะ ที่จริงมันก็ออกแล้วแหละใน เครื่องหนึ่งของผมก็ ดูแล้วก็เล่น แล้วก็ ในเบล8นี้ก็ยังไม่มีอะไร มากมายหรอกนะครับ มันไม่มีเพิ่มอะไร นะครับ เฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ไอ้ซอมบี้ ไอ้ซอมบี้โง่ไอ้ซอมบี้โง่ไอ้โง่ซอมบี้ ไอ้เหี้ยซอมบี้นี่แหละคือปัญหา จะสร้างบ้านตรงไหนดี นั่นแหละก็มีปัญหา ช่วงนี้เราขอตั้งชื่อมองว่าชั่วโมงตัดไม้หันษา ชึบชึบชึบ ผมจะไม่พยายามวิ่งนะ เพราะว่ามันแบบ ยังไงดีล่ะ ก็คือแบบ ในตัวเรายิ่งไม่ค่อยมีอาหารเลยนะครับ ต้องฆ่าแกะให้เป็นประโยชน์ครับฆ่าแกะให้เป็นประโยชน์ฆ่าแกะให้เป็นประโยชน์ นี่เหมือนใครยิงธนู ยินเสียงครับเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนใครยิงธนูเลย ชึบชึบเรียบร้อย เร็วๆรีบโตรออยู่รออยู่เร็วๆเร็วๆเขาบอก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 เร็วๆ เดี๋ยวผมก็ จะไปดูอุ้ยนั่นไงอีกตัวหนึ่งนั่นไง อย่าวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง ไปวิ่งตอน มันจำเป็นดีกว่า มาตีแกะหันซ้า มันจะเป็นเสียงเกมไหม เดี๋ยวเพิ่มอีกก็ได้ ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง แบบ normal ก็ ปรับอะไรอีก เรดาร์หมดละ แบบทูเกมไป เราก็หาแค่ทำเลการสร้างบ้านเท่านั้นแหละ พวกที่นอนเราก็ได้แล้ว ไม่ต้องห่วงอะไร สร้างโลกกว้างตรงนู้นนะครับ สร้างตรงโลกกว้างดีกว่า มองเห็นนี่แถวๆนี้แหละ เหมาะดี ทุบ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 ออกทุบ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 ออกแถวนี้แหละนะครับ แถวนี้ไม้เยอะด้วย สร้างเตียงนอนไว้ก่อนเลย คราวนี้ต้องใช้ไม้เยอะหน่อย เราสร้างบ้านหลังกระต๊อบดีไหม ไม่ สักประมาณ เท่านี้ก็พอแล้ว ไม่เอาเยอะหรอก ใช้ที่ว่างให้เกิดประโยชน์ มีกี่บล็อก 1 2 3 4 5แล้ว ต้องให้มัน6เท่ากัน ทุบนิ้วทุบนิ้ว ชึบชึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ยมันห้าเองอะ ต้องสร้างแบบนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง เอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สร้าง6 คูณ 6ไม้เราจะพอไหมล่ะ นั่นแหละคือปัญหา คูณ6เลยใช่ไหม หนึ่ง สอง ชึบ ชึบ มีประตูเลยมี2อัน 2บานนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปขุดเอาทรายก่อน ทราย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  ขุด ขุด ชึบ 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 จุดมุ่งหมายของเราคืออะไรดี ผมก็รอให้มันอยากให้มันมีดีเอ็นอะ ขึ้นมา พี่ทำได้ หลายแบบมากอะ คือแบบดูดิ ตอนนี้มันถึงมา ประมาณ 0.2 แล้ว โอ้โห โคตรเลยแบบ ยิ้มยอกปลคัก เราก็จะเอามาไว้ตรงนี้ โตคาไปตรงนี้ แล้วเราค่อยไปทำอะไรพวกนี้ทีหลัง เดี๋ยว ยังหาทอชยังไม่ได้เลย ทำเป็นโครงสร้างขึ้นมาก่อนแล้วกัน เอา ไม้คงไม่พอ ผมเชื่อว่า ไม้มันต้องไม่พอแน่นอน ทุบตรงนี้ออก ชึบนี่แน่ เรามีที่จุ เรามี ที่ตัดไม้อยู่ทำไมเราไม่ใช้ เออว่ะ ใช้ไม้อย่างประหยัดที่สุดนะครับ นี่ก็ที่เราหาเตียงนอนได้ทัน สร้างหลังกระต๊อบแบบเอสกิโม ไว้ก่อน โดดได้เว้ย โดด อู้ไม้ เหลือเดียวพอดีเลย ตกไปมันไม่เป็นไรหรอกนะ นอน จะนอนครับ คุณครับผมเอา หมูมาอยู่เป็นเพื่อนตุนหน่อย นอนได้แล้วดีมาก ก็สร้างบ้านตอนในวันพรุ่งนี้ ชึบนี่อ้าวกูเกิดนอกบ้านเลย เนี่ยมันคือข้อดีและข้อเสีย ทำไมกูเกิดนอกบ้านวะฮะ จะกลับยังไงดี เฮ้ย เรื่องเหลือมาอีก39อัน ตรงนี้นะผมจะทำแบบ ให้มีกระจกนะ เป็นสิ่งที่สวยงาม โอ้ยหมูเวนนี่ เอสกิโมเอสกิโม ปัก นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เอา มันก็จะนี่นะครับ จะต่อมาแบบนี้ ต่อมาแบบนี้เลย เป็นสิ่งที่ผมชอบ มาก เก็บไม้มา แล้วเราก็ ไปวางโต๊ะ ขนาดบ้านก็ไม่ใหญ่มาก ไม่น้อยมากนะครับ โอเค ปวดคอ ปึ๊บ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  ให้ถึง9อันนะ ยากกูยังมีเว้ย อย่านะอย่าอย่า เราต้อง สร้างนี้สักหน่อยละ เป็น3อัน หนึ่ง สอง ยังไม่ติดอะไรมากเนาะ นะครับที่ หินก่อน จะขุดหินไปก่อน ข้างบนนี่เหลือนะสักกิ่งอะไร กูนี่เงือบเลย นี่ก็จะเอาประมาณแบบนี้ เราขุดหินก่อน ขุดหิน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  ขุดหิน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  ขุดหินขุดหินนะครับขุดหินขุดหิน พองพองพอง หนูเคยเห็นพองหรือ พองมันดูโตไหม มีเที่ยวแต่บอกว่ามึง มีหูมีตาพ่อมึงอะ พองพองมึง พองพองพอมึง ต้อง และ เดี๋ยว ขุดถ่านก่อน เก่งเวล เก็บเลเวลเนอะขนาดถ่าน ถ่าน เอามาทำเชื้อเพลิง ทำเชื้อเพลิง ทำเชื้อเพลิงนิดหน่อย ตอนนี้ดูกันยาวๆเลยนะครับ ชิบ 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 โอ้ มันเร็วมาก เหลือก็แค่ขุด ขุดหิน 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 โอ้ย ขุดหิน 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 จนกว่ามันจะพังเลยฮะ ผมมีเวลาไม่พอ ต้องรีบทำบ้าน เมื่อกี้ดูดิ มันเกิดอยู่นอกบ้านเลยอ่ะ เป็นอะไรที่เหี้ยมาก แล้วก็ถ่านมาเผาสองอัน อันนี้ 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 ห้าอันก็พอ ที่เหลือเราก็มาทำเป็นทอร์ช อีกครั้งหนึ่ง ไปปักหน้าบ้าน ชึบ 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 จะพักเปลืองมาก เรามาปฏิบัติการสร้างบ้านกันต่อ นี่ ก็มีเพียงแค่นี้นะบ้านเรา ที่เหลือก็แค่เอากระจก รอกระจกมันมานี่ ตอนนี้ก็ได้เป็น 16 กว่าอันแล้ว เอา ดูมุมเดียว ดูดิ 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 ดูมันทำ นั่นกูค้ามาเพื่ออะไรวะ หนึ่ง สอง เอาไปดูข้างนอกดิ เนี่ย บ้านหลังกระต๊อบเล็กๆของเรา สมบูรณ์ อ้าวฮะ ไปตัดไม้เพิ่มอีก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร วิ่ง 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 กระโดดและวิ่งเท่ากับเร็ว เก็บเนื้อไปก่อน ชึบ ชึบ ตัดหญ้า อุ้ย ตัดไม้ ตัดไม้ดิ พูดผิด ตัดหญ้าเตี่ยเลยล่ะ ปลูกมันก็ดี กูรักโลกเนี่ย ชึบ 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 ใกล้ค่ำแล้วเหรอเนี่ย เร็วจังเลยฮะ ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ก่อน เอาสัก 15 อันก็พอ ไปแล้ว โห มันบ้านที่สวยงามไปยิ่งนัก ข้างในก็โล่งโจ้งเลย กูต้องรีบทำแล้วล่ะ ใช้กล่องนี้สำรองไว้ก่อน เก็บของ เก็บของก่อน เก็บของ เก็บของ นอน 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 เซฟ เรียบร้อย ดูนอกบ้านหน่อยดิ มีตัวเหี้ย มีแค่ซอมบี้สินะ ไปปักไฟหน่อยดิ เอาสักสี่อันก็พอ ปัก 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 แล้วก็ปัก นี่ อีกสองอันนี้มา แล้วก็ ปัก แล้วก็ ปัก เอาวิ่งไม่ได้แล้ว แล้วก็ เราก็ทำ มาสักหน่อย อะไรล่ะ ลืมเลยว่าทำอะไร อ๋อป้าย ป้าย ป้าย แป๊บหนึ่งครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง แล้วก็ปึ๊บ
เอาอีกแล้วใช่ไหม
สี่ ใหญ่นี่ บ้านลัคกี้ชาแนล
33 ข้อ
โอเคนะครับ โอ้ย ถ้าชอบก็อย่าลืม ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้ากด love ถ้าชอบมากก็ subscribe ได้ลืมแชร์เพื่อนๆดูคลิปนี้ด้วยนะครับตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ